คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามดูอย่างเดียวก็พอนะครับจะได้ไม่เจ็บตัวนะ มาเกมนี้ก็ขอกันตอนไลฟ์อีกเหมือนเดิมโอ้โห bet พันไม่ไหวมั้ง200แล้วกันงบ 24K ลุย ไหวป่าวะ ไปแล้ว 4,000 ครับเร็วมาก เพื่อ เชดมอน ไปละ10,000ขนลุกไปทั้งตัว เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่เข้าเลยอะ โอ้ ตายแล้วทั้งหมดแล้วครับ โอ้โหมาแล้ว แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเหมือนเดิมทีเด็ดผมหลวงพี่ปากแดงไป8รอบกลางๆครับ ทางสายกลางพระท่านว่า ให้เรามัชฌิมาปฏิปทา กูก็มั่วไปเรื่อยแม่งเอ้ยแถวสุดท้ายขาดไปได้ไงวะ โอ้โหหลวงพี่ ครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะหลวงพี่มาดิครับ อะไรมึงจะมา extension อะไรของมึงตรงนี้ ปล่อยไหลก่อนนะจังหวะนี้ โอ้ย ไปครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไซย่า and เบจิต้า and คาคารอต เชดมอน 40,000 มาดิครับ มาดิครับ ต่อไม่เล่าหลวงพี่อีกสักดอกนะ หลวงพี่ปากแดงทีเด็ดของผม หลวงพี่ปากแดง พอ ตาเดียวจบ แยกย้ายสลายตัวกดอีกสัก3ทีดิเผื่อมีอะไรไหมอีกทีนึง กวนตีนอีกแล้ว แยกย้ายครับบวกประมาณ 25,000 เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ